ถึงโอนก็ยอมนะครับนะ ยิ่งปีใหม่นี่ ถ้าบ่จำเป็นจะไปจีบสาวลาวนะครับ เพราะว่านัด สวัสดีครับ ท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่านครับ รักข้ามโขง รักต่างวัย หนุ่มไทยสาวลาว คลิปนี้จะมาตอบคอมเมนต์นะครับนะ ที่ถามผมมาว่าเฮฟวี่ มันแม่นบ่ สาวลาวเปิดใจมักหนุ่มไทยสูงวัยหรือหนุ่มต่างประเทศ สูงวัยอีหลีบ่ คือเห็นหนุ่มสูงวัยเข้าไปจีบสาวลาวหลายแท้ว่าซั่นนะครับนะ คำถามแรกนี่ตอบบ่ได้หัวหน้าว่าสาวลาวมักจริงหรือบ่มักจริงนะครับ แต่ว่าคำถามที่สองนี่ตอบได้ 100% ครับ ว่าเป็นหยังหนุ่มไทยสูงวัยจั่งเข้าไปจีบสาวลาวในรายการเปิดใจหลายแท้ ก็คือมักเด็กน้อยครับนะ เขาเปิดใจมาถึงสิเป็นแม่ฮ้างแม่หม้ายก็มีแต่อายุน้อยๆ ถามว่าสาวไทยมีบ่ ก็มีครับ แต่มันบ่คือสาวลาวนะครับนะ เพราะว่ามันเห็นขี้พื้นกัน ผมเคยถามหลายๆ คนแล้วครับ เห็นขี้พื้นกันครับนะ ก็เลยไปจีบสาวลาวในรายการเปิดใจนี่แหละครับ เขาเปิดใจมาเห็นก็เลยไปจีบ จีบไปจีบมาบางคนบ่เบิ่งเงินกระเป๋าในเจ้าของนะครับนะ พอไปฮอดเขาสิขอสิแต่งแล้วก็บ่มีเงินเลยครับ ผมสอบถามหลายๆ ท่านแล้วครับ บ่พร้อมนะครับ คือปีใหม่นี่บ่พร้อมก็มีหลายคนนะครับ ปีใหม่บ่พร้อมเลยครับ ก็เลยบ่ได้เข้าไปหาสาว เข้าไปก็บ่ได้ขอนะครับ เพราะว่าการเงินการทองบ่พร้อม ยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะ หัวหน้าเนาะ เข้าใจหลายๆ คนอยู่เด้อครับ ถามว่าเป็นหยังจะโอน คันบ่มีเงิน ก็ซุมที่โอนเงินก็มีพอแค่ได้โอนนะหัวหน้านะ บ่มีพอเข้าไปแต่ง บ่ต้องไปเปรียบเทียบไผเลยครับ เปรียบเทียบผมนี่ ผมคิดว่าสาวลาวบางคนอยากแต่งกับผมอยู่ครับ ผมเคยคุยอยู่ แต่ว่าผมบ่มีเงินไปแต่งนะครับนะ ผมก็เลยได้แค่เว้าหยอก เพิ่นฮ้องแค่ 60,000 กว่าบาทหนึ่งครับ ทอง 50 ตางค์หรือหยังนี่แหละครับนะ เด็กน้อยซ้ำเด้ แต่ว่าผมบ่มีเงินไปแต่งนะครับนะ เงินนี่พอหาได้อยู่ครับ เงินนี่พอหาได้อยู่ แต่ว่าคันมาอยู่ล่ะ จักสิหาหยังสู่กันกินนะครับนะ เพราะว่าผมก็เป็นคนเร่ร่อนพเนจร บ่ค่อยมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ที่เฮ็ดไร่เฮ็ดนามันก็เฒ่าแล้วนะครับ มีแต่สิจ้างนะครับนะ ส่วนหลายก็นำหมู่นี้ก็เป็นของครอบครัวนะครับนะ เนี่ย พวกห้างร้านต่างๆ พวกอันนี้เป็นของครอบครัว มันบ่แม่นของผมนะครับนะ แต่ว่ามันก็พอได้ใช้นำกันนั่นล่ะ แต่ว่าสิไปแต่งแบบนี้มันก็คงบ่ได้ มันใช้เงินหลายเด้ครับนะ เข้าไปแต่งสาวลาวคิดเบิ่งดีๆ เด้อหัวหน้านะ ไปแต่งสาวลาวบ่แม่นเรื่องเล่นๆ นะครับ ถึงค่าดองสิ 30 ล้าน 40 ล้านนี่ตกเบ็ดเสร็จแล้วบัก 200,000 บ่ได้ครับ ตกอีหลีนี่ 200,000 บาทบ่ได้ครับ ตั้งที่แล้วงานนะครับนะ บ่แม่นเรื่องเล่นๆ เด้ครับ เพราะฉะนั้นบอกไว้เลยนะครับ สำหรับสูงวัยไทยบางคนที่จีบสาวลาวในขณะนี้นะครับนะ บ่แม่นแนวเฮ็ดเล่นๆ เด้ครับ เพราะสิไปขอไปแต่งเขาบ่มีเงินนะครับนะ คันมีเงินเขาก็บ่เอา ผู้ใดมีเงิน เขาก็ว่าหาเฒ่า คันเขามีเงิน คันคนมีเงิน อีกอย่างหนึ่งเขาบ่เอาก็คือ ได้โอนให้เขาใช้ทุกเดือนนี่ เขาสิแต่งเฮ็ดหยัง เขาสิแต่งให้หยัง พอในเมื่อเจ้ามีเงินโอนให้เขาใช้เดือนละ 2,000 3,000 บ่แต่งเขาก็ได้ใช้เงินนะครับนะ เพราะฉะนั้นมันหลายรูปแบบครับ สาวลาวเปิดใจนะครับนะ เห็นสาวลาวหลายๆคนออกมาเปิดใจช่วงนี้บ่ครับ สิมีสาวหลายๆคนในบ้านพินใต้กับพินเหนือนะ สิมาเปิดใจรอบสองรอบสามก็มีแหละครับ สังเกตเบิ่งดีๆบ่ครับ สำหรับแฟนพันธุ์แท้รายการเปิดใจสาวลาวเปิดกระเป๋าหนุ่มไทย ผมว่าฮู้อยู่ว่าผู้ใดมาเปิดใจรอบสองรอบสาม เขาเปิดใจเพราะหยัง เพราะหนุ่มไทยที่เขาคบอยู่นั่นเบิด เบิด ผมเคยถามคนใกล้รอบชิดแล้วครับ รอบข้างก็แล้วนะครับ เขาเลยมาเปิดใจใหม่นะครับนะ คนได้เงินก็เปิดใจหาเงินอีหลีเด้อครับ คนเปิดใจหาแฟนก็หาอยู่นะครับนะ แต่ว่ามันมีส่วนน้อย ส่วนหลายหนุ่มไทยสูงวัยเฮาล่ะ เขาไปหาเขา เขาไปหาล่ะ ไปสัญญาว่าจะให้นะครับ สัญญาว่าจะให้นั่นให้นี่ แต่บ่เบิ่งกำลังเจ้าของนะครับนะ เห็นสาวส่ำน้อยห้าวใส่ห้าวใส่ ย้านแต่เขาบ่มัก ไปสัญญานั่นสัญญานี่ เห็นหลายคนแล้วครับ เพราะฉะนั้นถามผมว่า เฮฟวี่เอ้ย เป็นหยังหนุ่มสูงวัยไทยเฮาคือข้ามไปจีบสาวลาวส่ำน้อยหลายแท้ ก็จะได้เมียส่ำน้อยแหละครับ เพื่ออาศัยฟลุก แต่บางคนบ่คิดเด้ครับว่า ข้ามไปแล้วเขาสิมีเงินแต่งเขาบ่ เขาเว้านำ เขาเล่นนำอีหลีเด้ครับ บางคนเขาอยากได้เป็นผัวอีหลีนะครับ พอฮอดมื้อขอมื้อแต่งมา นัดกันบ่มีเงินไปขอเขาเนี่ย เขาก็นั่นแหละครับ เขาก็มาเปิดใจใหม่นะครับนะ ถ้าถามอีกว่า อ้าว สาวลาวเปิดใจมักหนุ่มสูงวัยไทยอีหลีบ่ อันนี้ผมตอบบ่ได้ครับนะ ตอบบ่ได้เลย จักเขามักอีหลีบ่มักอีหลีนะครับนะ ที่แน่ๆเขาก็คุยอยู่ จักมักบ่มักเขาก็คุยทุกคนนั่นแหละ ผู้ใดไลน์เข้าไปโทรเข้าไป เขาก็คุยทุกคนนั่นแหละครับนะ ถามว่าคุยช้าคุยไวก็แล้วแต่คนนะครับ บางคนโอนดูโอนดูๆ เขาจำชื่อได้ เขาก็คุยไปตลอด คันบ่คุยบ่ได้ เขาก็ย้านเงินหายนะครับนะ เขาก็ย้านบ่โอนนะครับ เขาก็เลย <laughs> มันแม่นนะครับ เงินไผสิบ่อยากได้นะครับนะ เงินที่ไผจักก็อยากได้ เจ้าโอนดูเท่าใด เขายังคุยดูเท่านั้นนะครับ เขาให้คุยนำดีเท่านั้นนะครับนะ เพราะฉะนั้นเข้าใจนะครับ ว่าสาวลาวเปิดใจรักข้ามโขงนี่ ที่ถามผมมาว่า เอ้ย เฮฟวี่ เขามักสูงวัยไทยจริงบ่นี่ บ่ฮู้ครับนะ ให้พินิจพิจารณาเอาเองครับ เพราะว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง หนุ่มสูงวัยไทยที่จีบสาวลาวก็คงฉลาดนะครับนะ คงสิฮู้นะครับ คงสิอ่านใจเขาออกนะครับ ว่าเขามักบ่มักนะครับ แต่ถามว่าหนุ่มสูงวัยไทยเป็นหยังจั่งเข้าไปจีบสาวลาว ก็เพราะเห็นสาวลาวเด็กน้อยครับนะ อายุ 50 60 ได้เมีย 20 ต้นๆ นี่ห่างกัน 30 40 ปีนี่ภูมิใจเด้ครับนะ ได้เมียรุ่นลูกรุ่นหลานนี่ครับนะ ถึงสิบ่มีเงินแต่งก็ขอคุยไว้ซะก่อนนะครับ ถึงโอนก็ยอมนะครับนะ ยิ่งปีใหม่นี่ ถ้าบ่จำเป็นจะไปจีบสาวลาวนะครับ เพราะว่านัดให้ของขวัญกันนะครับนะ ของขวัญปีใหม่นี่ บ่เป็นเงินก็เป็นโทรศัพท์ บ่เป็นโทรศัพท์เป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเบิดหลายเลยครับนะ งดได้ให้งดนะครับ อย่าฟ้าวจีบช่วงปีใหม่นะครับนะ เลยปีใหม่จั่งจีบนะครับ คันคุยได้ก็ว่าจะไปเอิ้นเป็นฝอเป็นแฟน จะไปนัดสัญญาว่าจะให้นะครับนะ ถ้าสัญญาว่าจะให้ปีใหม่โดนแน่เด้อครับนะ อย่างน้อยๆ 4-5 พันเด้อครับ เพราะฉะนั้นเข้าใจตรงกันนะครับ ว่าเป็นหยังสูงวัยไทยจะไปจีบสาวลาวในรายการเปิดใจกับสาวส่ำน้อยครับนะ อยากได้เมียส่ำน้อย ถามว่าสาวลาวมักบ่ผู้เฒ่าฝั่งไทยหรือผู้เฒ่าเมืองนอก ก็บ่น่าจะมักดอกครับนะ แต่ว่าเป็นหยังจั่งคุยจั่งเว้านำก็เงินนี่แหละครับนะ คันโอนเงินเขาก็เว้านำนะครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ เพราะว่าสาวลาวหลายๆ คนมาเปิดใจรอบสองรอบสามนะครับนะ เข้าใจตรงกันนะครับ สวัสดีครับ